เอาโอ้ไม่ไหวครับไม่ไหวเนาะว้าวฟังเสียงครับลื่นแล้วลื่นแล้ว ลื่นแล้วดูสิไหวไหมเฮ้ยลื่นแล้วครับไหวนะลูกพี่อย่าถอยนะโอ้ยผลไม้ซิ่งครับท่อนี่ลั่นไปเลยเนาะว้าว เอฟ วี เอ็ม ครับ เอฟ วี เอ็ม ตัวนี้ว้าวเลี่ยงซ้ายออกมาเพื่อกลัวรถลื่นเนาะฝนกำลังตกครับเสียงลั่นเลยพี่น้องเพลาเดียวครับเพลาเดียวว้าวว้าวฟังเสียงครับลื่นแล้วลื่นแล้วลื่นแล้วดูสิไหวไหมเฮ้ยลื่นแล้วครับไหวนะลูกพี่อย่าถอยนะว้าวฟังเสียงครับลื่นแล้วลื่นแล้วลื่นแล้วดูสิไหวไหมเฮ้ยลื่นแล้วครับไหวนะลูกพี่อย่าถอยนะเอาโอ้ไม่ไหวครับไม่ไหวเนาะโอ้ยมีลื่นครับมีลื่นขนาดส่งขึ้นไปเต็มที่เนาะโอ้เสียงยังลั่นไปอยู่ครับ ไหวนะลูกพี่อุ้ยได้ครับได้ได้ได้ เดี๋ยวต้องตามไปดูครับจะรอดไหมน่าจะรอดครับรอดครับ ลื่นไปเลยครับโอ้โหเกือบไม่รอดเนาะนู่นครับไปได้อยู่ครับได้อยู่ส่งไปเต็มที่เลยเนาะ นี่มันชอบลื่นตรงนี้ครับ เอฟ วี เอ็ม ครับโอ้ยเสียงลั่นไปเลยพี่น้อง